สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ยายกับหลานก็จะมาทำยำมาม่ากินนะจ๊ะ ยำมาม่ากินกันยายกับหลาน
แต่
ช้อนไอ้ทัพพีแข็งๆ
ทัพพีมีป่ะ
เอาทัพพีแข็งๆสวยๆหน่อยมาคลุกมันนั่นมันเห็นด้ามๆดำๆอันนี้มันอ่อน อันนี้มันอ่อนไม่เอาอืม
เราใส่เครื่องมากก่อน
อืม อืม ใส่เครื่องมาม่าด้วยนะคะ แซ่บๆใส่ปลาหมึกลวก เรามีเครื่องเหลืออยู่ในตู้เย็นแค่นี้เราก็ใส่แค่นี้แหละ <laughs> ไม่รู้ว่าจะยำมาม่ากินกันยายไม่เหลือกุ้งไว้ให้ ยายเอากุ้งผัดใส่กระหล่ำหมดเมื่อเช้า กุ้งสดไม่ได้เหลือไว้ให้ ใส่แต่ปลาหมึกหน่อยเดียวแค่นี้พอ ใส่เครื่องลงไปเยอะๆเหรอ ใส่เครื่องปรุงมาม่าด้วย ปรุง ชูรสใส่ยัง
ยัง ใส่ชูรสอยู่เหรอไม่ใช่หรอก
อ๋อมันรสดีมันมันมีเครื่องของมันมันนัวแล้วใช่
อืม มีเครื่องแล้ว
เครื่องของมันมันนัวแล้วไม่ต้องใส่แล้วหลาน เออ
ใส่น้ำตาล
เพิ่มตาลหน่อย เปรี้ยวหวานเปรี้ยวหวาน เปรี้ยวหวานเรามีเครื่องบีบมะนาวอยู่เธอไหมไม่เอาเครื่องบีบมะนาว
น้ำปลา ไหน
นี่ด้ามเขียวๆเครื่องบีบมะนาว เอาเครื่องบีบมันง่ายดี เขาผ่าครึ่งแล้วก็บีบใส่แต่ตัวผ่าครึ่งลูกเธอไปผ่าเป็นเปียงเป็นเปียง อืมนั่นแหละผ่าครึ่งนั้นแล้วก็บีบลงใส่เลยจ้ามีเครื่องบีบมะนาวมัน สะดวกสบายบีบไปเลยจ้า เอาแค่นั้นเหรอ มันจะเปรี้ยวแล้วเหรอ เพราะมันมีเครื่องต้มยำเนาะ
เพิ่งชิมอืม
เพราะว่ามันเครื่องต้มยำมัน
ชิมสิ
ชิมไป มันมีเครื่องต้มยำ อืมอืม แล้ว ใส่ลงไป อืม สารพัด สารพัดผัก ใส่เห็ดเข็มด้วยนะคะเพื่อนๆ <laughs> ที่ทำหมูกระทะกินเหลือกันก็เอามาใส่เลยลวกใส่เลย เสร็จแล้วค่ะหน้าตาเราก็เป็นแบบนี้แหละค่ะยำมาม่า
เสร็จแล้วจ้า
จ้าเสร็จแล้วจ้า จานมาใส่เลยจ้า